สวัสดีค่ะพบกับช่อง Nakhaohom TV วันนี้เราก็ไป คาเฟ่ที่มีชื่อว่า Wonder Duck Café
เย้ เดี๋ยวที่ร้านจะมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลย ตอนนี้ก็ถึงร้านแล้วนะคะ
ค่ะ
ไปกันเลย
ไป เย้
ตอนนี้เราสั่งอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นกันนะคะทุกคน ว้าวว้าวว้าวของเล่นที่เนี่ยเยอะมากเลย Nakhaohomชอบมากๆเลยค่ะ
<laughs> อย่าเพิ่งนะ one two three โอ้ตอนนี้เรามาถึงร้านไอศครีมของน้องนาข้าวแล้วค่ะ มีไอศครีมอะไรบ้างคะ
มี ไอศครีมบลูเบอร์รี่ แตงโม แล้วก็มีไข่แล้วก็มีรสวัฟเฟิลสองอันแล้วก็วัฟเฟิลอีกอันหนึ่งและอันนี้ก็คือรส องุ่
มีองุ่นด้วย
นอันนี้องุ่นกีวี แล้วก็สตรอเบอรี่
ว้า
ตัวนี้สตรอเบอรี่ของ
ว ค่ะ
พีช
ถ้างั้นขอไอศครีม
อันนี้คือบลูเบอรี่ด้วยค่ะแล้วก็
ไอศครีมแตงโมได้ไหมคะ
เดี๋ยวค่ะขอพูดอันที่เสร็จและอันนี้ก็คือ
คะ
คือบลูเบอรี่เหมือนกันและนี้ก็คือมาริลาที่ราดซอสบลูเบอรี่แล้วก็
ค่ะ
แล้วก็
โอ้โอ้
มะม่วง
มีไอศครีมมะม่วงด้วย แต่ว่าวันนี้รู้สึกอยากกินอะไรสดชื่นสดชื่น
เอาอัน
แม่ค้าแนะนำแนะนำสดชื่นให้หน่อยค่ะ
แต่ถ้าแนะนำอันสดชื่น อันที่สดชื่นที่สุดก็คือ อันนี้ค่ะ
ว้าว ขอหนึ่งถ้วยค่ะ
อันนี้มันมีสองอันค่ะ
ได้ค่ะ ขอหนึ่งถ้วยค่ะ
หนึ่งถ้วยเหรอมันเป็นไม้
อ่า หนึ่งไม้ก็ได้ค่ะ ไหนคะ
นี่ไงคะเสียบให้แล้ว
โอเค ขอบคุณค่ะ อ่ะยำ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 
แต่อันนี้ขายฟรีอันนี้แถมค่ะถ้าซื้ออัน
โอ้ใจดีจังเลยขอบคุณค่ะยำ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 
หนึ่งแถมหนึ่ง อันนี้เป็นของตกแต่งนะแล้วหนูก็จะเอา สนุกจังเลยค่ะ ตอนนี้อาหารก็มาแล้วนะคะ
ว้าว วันนี้เด็กๆกินอะไรบ้าง
มี
ไก่ป๊อปเฟรนช์ฟรายใช่ไหมคะ
กาแฟไฟ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
อ่า <laughs> ดูชี่ข้างหลังมีมืออะไรด้วย
ถ้าอยากจุ่มซอสเอาซอส
ว้า
ติง
มีติงด้วยเหรอ <laughs> เดี๋ยว จริงจริง <laughs> เดี๋ยวขอให้เด็กๆกินอาหารก่อนนะ
มีติงขำเอง ตอนนี้พี่ข้าวหอมก็ทานเค้กต่อแล้วนะ อาหารที่นี่อร่อยแล้วก็มีเมนูเยอะแยะเลย นาข้าวชอบเมนูนักเก็ตที่สุดเลยนะคะ กรอบอร่อย ตอนนี้พี่ข้าวหอมกับน้องนาข้าวก็อิ่มแล้วนะคะ ไปถ่ายรูปกับติงก่อน มาเล่นกันต่อแล้วจ้า เราดูด้านในแล้วเดี๋ยวออกไปดูด้านนอกกันนะคะ ไหนอะ พี่ดูยูนิคอร์นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
เออ
ให้เอายูนิคอร์นเข้ามาได้ไหม
ได้ค่ะ
เอายูนิคอร์นให้หยิบให้หน่อย อยากได้ยูนิคอร์น ที่สวนข้างนอกของร้านก็มีของเล่นเยอะแยะมากมายเลย แล้วด้านนอกมีกระต่าย ไก่ เป็ดให้ดูด้วยนะคะ
มีกระต่ายอะ
ช่วงนี้ที่ร้านจัดเป็นธีมฮาโลวีนที่ใกล้จะถึงแล้ว มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ Wonder Duck Café